อุ้ยชนทำไมอ๋อ เอาไอเวน ทำไมทำงั้นนะดูมาชนอีกไม่ไหวแล้วเว้ย มึงลงมานี่มึงลงมากราบรถกูเดี๋ยวนี้ไอเวนลงมานี่ลงมา ลงมากราบรถกูเลย ลงมาเลยแสบอีป้า สวัสดีครับผม Nui Percussion นะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม GTAV นะครับผมวันนี้ไม่ได้เราจะไม่ได้มาแต่งรถนะครับผมวันนี้เราจะมาลุยในโหมดออฟไลน์นะครับผมวันนี้ เนื่องจากว่า เปลี่ยนแนวว่าครับผมอยากลองมาเล่น mod ของเกม GTAV ดูบ้างนะครับผมตอนนี้ก็เลยมาเจอ mod ตัวนี้ ฮ่ารถเมล์สาย8ครับผม รถโดยสารเอกชนร่วมบริการนะครับผมบริษัทเกียวซ่าทัวร์เซอร์วิสจำกัดมหาชนนะครับผมรถเมล์สาย8ในตำนานของเรานี่เองครับผมก็คือรถฟาสต์8นะครับผม ต้องขอบคุณคุณยีนเกียวซ่านะครับผมเจ้าของ mod ตัวนี้นะครับผมที่ได้ ทำมันขึ้นมาแล้วก็ อธิบายทำแบบอธิบายไว้ใต้ที่ทำไว้ใน YouTube นะครับผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์เขาไว้แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่ารถคันนี้ขับรถเมล์สาย8วันนี้มีผู้โดยสารทั้งหมด4ท่านนะครับผม ขึ้นมาเถิดน้อง ขึ้นไหมขึ้นมาแล้วคนหนึ่ง อีก3คนอีก2คน มาผู้โดยสาร3คนเดียวไม่ใช่2คนเฮ้ยมันเหมือนแปลกๆนะ เฮ้ย มันขึ้นตรงนี้เหรอ เนี่ยมันเดินเอ้าตรงทางเดินมีขึ้นไม่ขึ้นโอเคไม่เป็นไร ไปแล้วครับผมตอนนี้ ก่อนอื่นเลยจะรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนขออนุญาตปิดนี่ก่อน ปิดยังวะโอเคไม่ปิด ก็คือ รถคันนี้มันจะมาเรียกว่าไงอะเป็น mod ทับตัวของรถบัสนะครับผม <laughs> รถเมล์สาย8เลี้ยวค่อนข้างยากครับผมเหมือนรถบัสในเกม GTAV อะครับผม ในโหมดออนไลน์เราจะเอามาเล่นทันบ่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปป่วนที่ไหนดีนะ โอ้โหป่วนเอ้ยหลบหน่อย อย่าขวางทางเดี้ยเบียดเดี้ยอุ้ยชนทำไมอ๋อ เอาไอเวน ทำไมทำงั้นนะดูมาชนอีกไม่ไหวแล้วเว้ย มึงลงมานี่มึงลงมากราบรถกูเดี๋ยวนี้ไอเวนลงมานี่ลงมา ลงมากราบรถกูเลย ลงมาเลยแสบอีป้า อะไรเฮิร์ตเหรอเฮิร์ตมึงเจ็บเหรอฮะอีป้าฮะจะหนีไปไหน ไม้บอลอยู่ไหนวะ อีป้าจะวิ่งไหนอีมนุษย์ป้าเดี๋ยวทำรถเมล์คว่ำเดี๋ยว อ้าวเฮ้ย อ้าวสวัสดีรถเมล์สาย8อ้าวร่วมบริการกันนี่ว่ะ ชิบหายรถคว่ำไปไงวะเนี่ยกู ใครชนวะใครชนวะเดี๋ยว ได้มีคนกราบรถเพิ่ม มึงเหรอเองเหรอ มึงชนรถเมล์กูมึงลงมากราบรถกูเลยนะไอเวน ลงมา มึงจะกราบลงมากราบนะ ชนอีก เป็นไรมากกว่าเฮ้ย โอเคไม่เป็นไร งั้นคันนี้ขอแล้วกันนู่นไป แกไปเอารถคันนู้นไปรถที่คว่ำอยู่นะไป ที่เหลือโอเคเราได้ผู้โดยสารแล้ว โอเคมันหนีไปแล้วเดี๋ยวเรารอให้สาวของเรามาครับผม ขึ้นเลยจากน้องสาว มีผู้โดยสารลงเหลืออยู่อ๋อมันบั๊กแม่งเดินทะลุ หน้ารถไปเลยอ่ะอีกสองคนขึ้นไหม ดูมาชนดูมาชน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าว ไปไหมเนี่ยไม่ไปไปแล้วนะไปแล้วโอเคไม่ไปเรื่องแก ส่วนไหนขึ้นไม่รู้อยากไป ตามสบายผม มันไม่ได้อย่างใจมันต้องเพิ่มมันต้องปรับ mod ด้วยนะครับผมเราต้องใช้Speed Boost and Strong Wheel ทำให้เลี้ยวง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้รถแรงขึ้นครับผม Speed Boost ครับผม บูสต์ความเร็วมันก็เร็วขึ้นนิดนึงอะแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นนะโหเลี้ยวยากมากโหเลี้ยวที่จะคว่ำ โอเคผมตอนนี้สาย8ทัวร์ป่วนเมืองครับผมจังหวะนี้ เราทัวร์อย่างเดียวไม่ได้ครับผมเดี๋ยวมันจะเงียบเหงาเกินไปเราจะมีผลไม้เมืองร้อนมาฝาก ท่านผู้ชมโดยทั่วไปครับผมอ้าวปลามันปลาไปไหนวะเนี่ยเอาปลาออกไปอยู่นี่หว่า ครับผมแจกจ่ายไปทั่วเมืองครับผมจังหวะนี้ <laughs> โอ้ยขวางทางดูมันดูมัน อย่ามาขวางทางเว้ย นี่เนี่ยขวางโยนไป อ้อย เกะกะเราไป ดูมันดูมัน ขวางทางชิบหาย ขับรถกันภาษาอะไรวะเนี่ยไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวใครขับชนรถพี่เดี๋ยวจะลากคอเสื้อให้มากราบรถเลย ก่อนจะให้เขากราบเราต้องสามหมัดไปสักสามหมัดนะครับผมจังหวะนี้ <laughs> แซว อันนี้ก็แซวจัง เรียกว่าดังชั่วข้ามคืนครับผมอารมณ์ชั่ววูบเนาะ ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปซีเรียส ต้มเรียบร้อยตายเรียบ <laughs> โอ้ยโอ้ ใครเบียดใครเบียดเดี๋ยว เราขับไปขึ้นเขาดีกว่า ไปไหมไปลองขึ้นเขาดู ดูซิว่ารถบัสขึ้นเขาจะเป็นยังไงจังหวะนี้ ใครมันขวางวะเราไป บัสโอ้ยตะแคงตะแคงตะแคง ดูมันดูมันดูมัน เอ้ย ถือว่าทำได้เหมือนนะครับผมกับรถเมล์สาย8นะครับผมรถร่วม รถโดยสารเอกชนร่วมบริการ ทำเหมือนของจริงมาก เป็นรถจากแฮปปี้แลนด์ไปสะพานพุทธครับผมจำได้ ในชีวิตจริงนี่พี่ก็มีประสบการณ์นะไม่เคยขึ้นนะครับผมแต่เห็นจากทักษะการขับรถของคนขับสาย8แล้วก็รู้เลยครับผมว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวครับจังหวะนี้เฮ้ยตรงนู้นรถเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มก้อนเอาไปลูกหนึ่ง โอ้ยบึมบัมบึมบัม <laughs> นะครับผมสาย8ตัวจริงชนกันอีกแล้วเดี๋ยวก็ได้กราบรถกันจนได้ จังหวะนี้ครับผมบอกเลยว่า อะไรซับยูคาอะไรไม่จอดเว้ยอ๋อโอเคตกใจอะไรเรา จ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะโอ้โหจะมาให้จอดทำไมเราเส้นใหญ่ครับผมสาย8สาย8ตัวจริงต้องรุ่นต้องเส้นใหญ่ครับผมนักเลงด้วยใน เฮ้ยตะแคงโอ้โหดิฟ ไป แวบ โหดิฟน่าดูไว้จังหวะนี้ขึ้นไหวปะวะไหวอยู่มั้ง ไหวดิโอ้โหไอ้ข้างหลังนี่ก็นั่งลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนะ เรามาดูภายในของรถบ้างครับผมโอ้ เราขับดีจัดครับจนแบบคนขับฟุบหลับไปเลยครับผมทุยใช่เขานั่งลุ้นเว้ย พากูไปตายบนเนี่ย <laughs> โอเคไม่ตายหรอกอยู่พี่ พายขึ้นเขาเลยจังหวะนี้ โอ้ทิวทัศน์สวยมาก คิดอะไรวะเอ้ยโอ้โหรถจี๊ปเดี๋ยว ขับภาษาเลยวะเดี๋ยวเอาระเบิดไปกินมากราบรถกล้วยนะชิบหายอ่ะนี่ก็แซวจัง <laughs> แซวไม่เลิกไหนนี่แซงอันนี้จะแซงเหรอ อุ้ยกำอุ้ยโดนรู้ตัวเองชิบหายตายยกคันเลยกูจังหวะนี้ โอเคครับผมคนขับไม่เป็นไรผมเพราะเราขับเป็นคนขับรถเมล์สาย8ครับผม <laughs> เกียบวะ ไปเรื่อย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสปอนรถมาใหม่ครับผม สปอนรถ บัส อูมาแล้วอูทับกูแล้วอู้ทับแล้วแบบ ทับเละเลยกู เฮ้ยลบน้อยโอเคศพเลื่อน <laughs> ไอเวนสปอนภาษาแล้ววันนี้ เอาบักอีกเคลียร์ใหม่ สปอนรถ สาย8โอเคเอามาทับรถโดยสารทั่วไปครับผม โอเคขึ้นมาจากนักศึกษา มันขึ้นเอาโฮยเคประตูบันไดมีขึ้นไม่ขึ้นมันขึ้นด้านหน้าเลยครับผมรุ่นใหญ่จริงจังหวะนี้ชนอีก โอเคไปครับผมจังหวะนี้ยาวไปยาวไป เย้ยโหขับเบาๆดิวะแหมรถลงเขาเนี่ย ขับกันแรงเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ได้กราบรถจนได้แหละจังหวะนี้ โอเคป้ายาวๆโอ้กว่าจะขึ้นได้ใจจะขาด จะไหวปะวะเนี่ยขึ้นเถอะลูก มา เป็นเลยเป็นเลย โอ้ยกว่าจะลากขึ้นโอ้โห โอ้ย ไปดูคนผู้โดยสาร นั่งเล่นแท็บเล็ตสบายใจเฉิบคนขับมันขับที่ผ่านขับไปสิเนี่ยกว่าจะเหยียบขึ้นอ่ะแล้วดูที่สังเกตที่มือครับผมมือไม่ได้จับที่พวงมาลัย <laughs> อะไรวะเนี่ยใช้พลังจิตขับโปเนี่ย เดี๋ยวดู รถบัญชีหรือจะมาสู้สาย8ฮะ ปาวโดบัญชีครับผมเคยแต่งไปตอน part ที่1ครับผม JAV Modify ไปย้อนไปดูได้ย้อนไปดูกันได้นะครับผม <laughs> สมัยทำใหม่ๆเอ้ยมีตัวอะไรวิ่งข้าม โอเคผมตอนนี้เราจะมาทัวร์นอกเมืองครับผมในวันนี้ ใครมี mod ตัวไหนน่าสนใจหรืออยากดู mod ไหนก็แนะนำมาที่ใต้คลิปกันได้นะครับผม <laughs> คอมเมนต์กันมาได้เลยรัวๆจังหวะนี้เราต้องบินแล้วมันต้องบินอู้แม่งก่อนบินความก่อนจังหวะนี้ จี้สุด ขึ้นไงวะขึ้นขึ้น ขึ้นลุกขึ้นมันลุกไม่ขึ้น นิดเดียวโอ้โหมันตะแคงไม่ขึ้นจริงว่ะคันนี้มันเหลี่ยมเกินนะ ต้องโครงเคงครับผมต้องโครงเคงซ้ายขวา ซ้ายขวา ได้แล้วก็ยังซ้ายอีกทีขวาไปอีกที แม่งติดป้าย ติดป้ายอีกเว้นซ้ายขวา จะได้อยู่แล้วเราไปแม่งติดป้ายได้อยู่ขอบคุณครับป้ายไปแล้ว โอเคครับผมรถร่วมเอกชนใช่ไหม มาขับอย่างนี้สาย8อะสาย8ตัวจริง ซิ่งทุกหย่อมยากครับผมไม่สนใจครับจังหวะนี้ เฮ้ยเนินเนินเนิน โอเคได้อยู่จังหวะนี้ เอ้ยดิฟ เครถบัสดิฟโอ้ย โทษครับโทษครับจังหวะนี้ ดิฟจังหวะนี้ต้องดิฟแล้วดิฟ โอเคนี่มันสาย8ดิฟชัดๆเดี๋ยวสาย8ดิฟ ทำอะไรที่ไหนละโอ้โหชนเต็มเต็มกลางลำเลย หน้ารถถลอกแล้วเนี่ย โอ้ใครเป็นประกันสาย8นี่ รับผิดชอบยาวยาวเลยครับผมจังหวะนี้ ไม่เป็นไรประกันดีประกันชั้นหนึ่งครับ ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมจน รถแม่งจะพังแล้วนี่ต้องซื้อใหม่มึงเนี่ย โอ้ยตะแคงไอ้ช่วยหน่อยเอาดูมันดูมัน ขอลงก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้ว อ้าวลงสิลูกอ้าว โอเคก็จะลงได้ตัวละครค้าง อ๋อ ขอตายนี่ว่าโถยเราไปแปะ sticky bomb ไว้ข้างรถ ไม่เป็นไรเราจะทำการฌาปนกิจเขานะครับผมลาก่อยเด้อ นี่ ข้อหาให้ลงไปกราบรถแล้วไม่ยอมลงไปกราบครับผม <laughs> ไปเรื่อยแล้วพี่ เอาไม่เป็นไรรถมีอีกหลายคัน รถที่อู่มีเยอะจังหวะนี้ไป ขึ้นไปจ้ะน้องสาวขึ้นตรงอะไรนะทางขึ้นไม่ได้ครับผมต้องขึ้นตรงกระจกด้านหน้า เป็นอะไรของมันวะเนี่ย โอเคไปกันเลย ขับไปยาวๆครับผมในวันนี้โอ้รถดับเพลิงมาอ้าวสวัสดีพี่ ผมไม่ทำอะไรนะพี่ผมแค่วางระเบิดไว้แล้วก็กดชนวน <laughs> ไม่ใช่ละ เฮ้ยจิงโจ้เอ้ยไม่ใช่จิงโจ้เขาเรียกอะไรกวางจิงโจ้เฉย เยสเนี่ยครับผมข้อแตกต่างของการเล่นออฟไลน์กับออนไลน์ครับผมออฟไลน์นี้มันจะมีอยู่ครบอะ สิงสาราสัตว์เนาะแต่ถ้าออนไลน์มันไม่มีพวกสัตว์ให้พวกนี้พวกล่าครับผมโอ้ แอก ใครหาเรื่องเอา biker เหรอ ทำไมข้องใจหรือจะเอา อย่ามาเก่าก็สายแปดจำไว้ไอ้น้อง เดี๋ยวชนหน้าหงายแหม่ ทำเป็นซ่าเดี๋ยว มันแรงเกินอย่างนี้ได้ไหม เบียดแม่ง ปาดด้วยเอาดิทำไมจะเอา เดี๋ยวให้ลงไปกราบรถเลย นี่ก็เล่นแซวไม่เลิก เยอะ ไปกันเลยครับผม สาย8ครับผมทัวร์ทั่วไทย อุ่นใจทุกครั้งเมื่อนั่งสาย8 <laughs> อะไรครับผมมันเป็นสาย8มันต้องของจริงต้องดิฟอย่างนี้ ดิฟแล้วดิฟอีกไม่ใช่ละ โหถ้าดิฟอย่างนี้ดอกยางพังหมดอะ วันนี้ไม่มีผู้โดยสารแล้วครับผมเรามีแต่ เรียกว่าไงเป็นคนไม่รู้ว่าคนนี้เป็นกระเป๋าตังค์ไหมเป็นเด็กเก็บตั๋ว <laughs> ไปเรื่อยจริงๆ ผมโอ้โหมานี่เลย มานอกเมืองครับผมจังหวะนี้สาย8นี่สุดยอดจริงๆ อู่สาย8เราอยู่ไหนว่า <laughs> อู่ มันมีอู่ด้วยเปล่าวะเนี่ยไม่น่ามีนะออฟไลน์เนี่ย <laughs> โอเคครับผม ดิฟไปดิฟมามันเลี้ยวยากนะเหมือนรถบัสทั่วไปครับผมรถบัสที่ไม่ลงหมอนนะเฮ้ยเกือบชนตัวแล้ววะนะหมาป่าเหรอ หรือสุนัขจิ้งจอกแบบชนเมื่อกี้ เฮ้ยขายผลไม้รถขายอยู่เปล่าโหไม่อยู่เฮ้ยอยู่วะ ไม่อยู่บ้านลองไปดูก่อน ดูมันหาเรื่องอย่างเงี้ย ลงมานี่เลยขับรถชนลงมากราบรถกูเดี๋ยวนี้ ทำไมชูนิ้วกลางตะกี้ยังทำเป็นซ่าเดี๋ยว ไอเวนนี่จะชนผู้หญิงอีก เดี๋ยวผมมีผลไม้ได้กินบ้างนะ โอเคครับผมผลไม้อะไรมีน่ากินมั่ง แล้วทำไมมันชอบเอา <laughs> ทำไมมันเอากล้วยมาวางไว้ตรงกลางระหว่างส้มสองลูกเนี่ย เป็นอะไรที่น่าพิศวงนะครับผมทุบแม่งหอนไส้ โอเคไม่มีอะไรกินเลย เป็นไหนที่เวอร์จังหวะนี้ โอเคขับรถต่อครับผม สาย8ขึ้นรถสิโห เทคช้าจังเลยอ่ะ จะทำเสียงเราทำไมเนี่ย เฮ้ยมาเติมแก๊สร้านขายแก๊สเติมแก๊สครับผมจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยว สภาพรถ ไม่สภาพรถสภาพปั๊มนี่มันไม่น่าเติมเลยได้เนี่ยปั๊มร้างครับผม พี่ NGV เต็มถังเนี่ยเห็นว่ามีสติ๊กเกอร์แปะเนี่ย NGV เห็นไหมเนี่ยเติมแก๊ส NGV เนี่ยโถ ไม่มีคนขายน้ำมันอีก ไม่ใช่ขายน้ำมันขายแก๊ส ไปหาปั๊มหน้าได้วะ อ้าวสวัสดีโรงแรมร้างโหแถวนี้มันเมืองร้างปะเนี่ย อ๋อยังมีบ้านคนอยู่ครับผม มีร้านขายปืนด้วย ไอ้ยะ โอเคครับผม จุดด้านหน้าเป็นจุดเหินจังหวะนี้และสาย8เป็น จุดที่สาย8ได้โชว์พลังของสาย8ไปเลยแมกนัมเฮ้ยอุ้ย บางทีสาย8มันก็จมน้ำได้เหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้ กันโอ้สภาพโอ้ยรถทับโอ้แฟรงกินโอ้คนขับ โอ้ยหลบหน่อยเว้ยสาย8ขยับหน่อยดิวะโอ้โหโอ้ยโอ้ย แล้วผู้โดยสารกูไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูชีวิตผู้โดยสารของผมโอ้โหมันยัง นั่งอยู่ในรถไม่ได้กลัวอะไรเลยก็ออกมาสิโว้ย ตั้งดำน้ำไปช่วยผมเนี่ย ทุบกระจกอะไรได้ไหม โอเคเอามีดไปฟันกระจก ฟันกระจก ต้องเอา อะไรที่มันเนี่ย ตรับต่อยกระจกให้มันแตกโหต่อยไม่เข้าเลยว่ะ โอเคเยี่ยมงั้นไปละโชคดีออกมารีบๆออกมาเด้อ โอเคว่ายน้ำกลับฝั่งก่อนโอ้โหแม่งอันตรายชิบหายแถวนี้ ไม่ใช่อันตรายเพราะคนอื่นนะอันตรายเพราะตัวเราเองเนี่ยรถนี่ก็โอ้โหสุดๆจริงๆสาย8สุดติ่งกระดิ่งแมวกับสาย8ครับผม <laughs> โอ้ล้มล้มล้มลื่นลื่นลื่น โอเคครับผมวันนี้เราก็ได้รีวิว mod รถเมล์สาย8รถโดยสารร่วมเอกชนแล้วนะครับผมรถโดยสารเอกชนร่วมบริการต้องพูดอย่างนี้โอเคครับผมถ้าน้องๆอยากให้พี่รีวิว mod ตัวไหนหรือว่า อะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์คลิปช่องหนึ่ง Percussion ด้วยครับผมวันนี้ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตขอตัวขับรถไปรับผู้โดยสารต่อนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ไปแล้วผม แต่วันนี้นี่มันเฮ้ย SK เดี๋ยว Jesus โอ้ยโอ เคเบรกไงวะเนี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว Jesus Jesus ก็มีอยู่สองคนเนี่ยว่าโอ้ยบึ้ม <laughs> รถบึ้มขนาดนี้มันยังไม่ล้อหยุดล้ออีกเหรอเนี่ย Jesus Jesus <laughs> พูดเป็นสองคำจริงๆคนนี้